สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกเช่นเคยนะคะ ตื่นเช้ามายายก็จะพาเพื่อนๆชมบอนสีอีกเช่นเคยแล้วค่ะ <laughs> เลาะชมความสวยความงามของเขาเนาะอันนี้เป็นบอนที่ยายได้มาแล้วไม่ทราบชื่อเนี่ยค่ะ หลังจากที่เขาออกดอกแล้ว ยายไม่ผสมเขาค่ะเพื่อนๆเขายายตัดดอกเขาทิ้งไปแล้วหลังจากนั้นมาเขาก็แก่ตัวนะสูงอายุแล้วทิ้งกอค่ะ แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ต่อเนื่องเลย ไม่ทิ้งระยะเวลานานเลยนะคะ พองอกออกมาใหม่ใบเขาก็กัดสี แล้วก็ต้นไม่สูงแล้วค่ะ บริเวณตรงนี้เขารับแสงที่สาดมาตอนเช้าเต็มที่ ส่วนต้นนี้ ไก่เมรีค่ะ ยายนำเขาออกจากตู้มาเลี้ยงข้างนอก สูงปลุดเลยค่ะเพื่อนๆเขาอายุยังไม่เยอะเนาะยายก็เลยยังไม่ตัดเขาค่ะเขางอกใบใหม่ออกมาสีก็สวย แต่อันนี้ที่เขางอกใบอยู่ในตู้นำมาอยู่ข้างนอกใบสีเขาก็จะซีดจืดจางไป เป็นธรรมดาแล้วค่ะสูงปลุดแข่งกันหาแสงแดดค่ะข้างๆกันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือน แต่ก็ดีมาก เลี้ยงแป๊บเดียว แตกลูกน้อยออกมาเยอะเลย แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงดี ตอน ยายเลี้ยงในตู้เลี้ยงแป๊บเดียวเพราะว่ายายเปลี่ยนกระถางเขาให้เขาฟื้นตัวดี ยายก็นำเขาออกมาเลี้ยงนอกตู้เลย ปรากฏว่าอยู่ข้างนอกนี่สวยงามสะพรั่งกว่าอยู่ข้างในตู้อีกค่ะ ที่ยายได้มาเป็นแบบหัวเนาะเขางอกขึ้นมาสีเขาก็จะสวยเลย แล้วก็พอมาเปลี่ยนกระถางใหม่ ได้ดินใหม่ แตกงอกใหญ่เลยค่ะมี FC ถามเข้ามาว่า <laughs> ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเขามีหูไหมยายไม่เคยสังเกตค่ะเพื่อนๆมาดูพร้อมกันนะคะ วันนี้ ยายจะพาชมค่ะ มีหูไหม ใบนี้ไม่มี ดูใบนี้นะคะ ใหญ่หน่อย เกิดก่อนเขาเริ่มมีอายุแล้ว โอ้มีค่ะ มีค่ะเพื่อนๆเนี่ย มีอยู่ตรงนี้หน่อยนึง แต่ไม่ใหญ่นะคะ มีอยู่นิดเดียวเริ่มจะเป็นหู ก็รอดูใบใหม่เขาก็แล้วกันเนาะ ยายก็เพิ่งเลี้ยงเขากอแรกค่ะ หนุมานขัดสมาธิ งอก ใบใหม่ใบนี้ออกมา ใบนี้เริ่มมีอายุ มีอาการเริ่มอยากทิ้งใบแล้วค่ะเนี่ย ยายว่าขณะนี้เขาน่าจะสร้างหัวแล้วค่ะ เขาไม่แตกกอเลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆตั้งแต่ยายทำคลิปไปครั้งที่แล้ว แต่เขาก็ยังแตกใบนี้ใบใหม่ออกมาให้ชมอยู่ สีเขาจะออกมาสวยค่ะ ออกมาโทน ชมพู กัดในใบอะค่ะยายคิดว่าน่าจะเป็นเพราะไอ้ดินที่ยายผสมปลูกเนี่ยค่ะยายผสมใบมะขาม ใส่ใบก้ามปูแค่นิดเดียวเนื่องจากว่าช่วงนั้นใบก้ามปูของยายหมดเนาะ ยายก็เลยนำใบมะขามเขามาผสมกับดิน สีเขาก็เลยจะออกมาแบบ ชมพูสวยอะค่ะยายสังเกตดูจาก กระถางอื่นที่ ผสมด้วยใบก้ามปูอย่างเดียวเนี่ยใบเขาจะออกไปทางโทนแดงๆแต่ถ้ากระถางไหน ผสมด้วยใบมะขามสีเขาจะออกมาทางชมพูอมม่วงอะค่ะ ยายไม่คาดคิดว่าก็จะสวยขนาดนี้นะเนี่ยเนาะไม้เก่าไม้โบราณอีกเช่นกันค่ะเพื่อนๆเห็นแล้วชื่นใจ กระถางนี้นะคะยายได้เข้ามา ในนามลูกไม้ ใบกาบค่ะ ต้นเล็กๆยังไม่มีสีสันหรอกไม้หลักสิบ หลักสิบต้นๆเลยนะคะยายเอฟต้นอื่นแล้วทีนี้ค่าส่งเขาก็จะเหมาๆเนาะกี่กระถางก็เหมาๆเสียค่าส่งแค่กระถางแรกยาย <laughs> เห็นเขาหลักสิบต้นๆยายก็เลยเอฟเพิ่มมาเลี้ยงปรากฏว่าสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยโอ้ ดูนะคะเขาแข็งแรงมากเลย ก้านใบเขาจะเป็นสีเขียว มีแข้ง แข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยออกมาหน้าใบเขากัดชมพูอมม่วงออกมาสวยอย่างนี้เลยสวยมาก อันนี้ก็คาดเหนือคาดคิดอีกเหมือนกันค่ะไม่คาดคิดว่าเขาจะโตออกมาสวยขนาดนี้ได้เข้ามาในนามลูกไม้ใบกาบอันนี้บอนเดือนเมษาบอนใบกลม สร้างหัวแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ สร้างหัวแล้วค่ะ ยายจะปล่อยให้เขาทิ้งใบไปอย่างนี้แหละให้เขางอกขึ้นมาใหม่จากหัวเขาเนาะ ต้นนี้คือ พระนครของที่เขาใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายตัดเขาทิ้งตัด ทิ้งเหลือแต่ตออยู่ข้างล่างแล้วก็ พรวนดินให้เขา เติมดินให้นิดหน่อยเขางอกขึ้นมาใหม่ค่ะ งอกขึ้นมาใหม่แต่ยายยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้นะคะเพียงแค่เติมดินให้นิดหน่อยแล้วเขางอกขึ้นมาใหม่อย่างนี้ ใบเริ่มกลับคืนมาเป็นปกติยายจะรื้อเขาอยู่ค่ะยายจะรื้อเขาเปลี่ยนดินแล้วก็ลงดินใหม่ เขาจะได้แตกกอใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้ดินเก่าเขาน่าจะหมดสภาพ สารอาหารน่าจะไม่ค่อยมีแล้วแต่ที่เขาฟื้นขึ้นมานี่ก็เพราะว่า ยายเติมดินใหม่ให้เขาค่ะ ทีนี้มาดูบอนในตู้นี้เริ่มอายุเยอะเริ่มจะโรยแล้วค่ะเพื่อนๆสูง ล้น ขอบตู้อย่างนี้แล้วค่ะยายจะนำเขาออกจากตู้เป็นบางส่วนแล้วก็ไปทำการตัดใบแล้วค่ะอย่างเช่นต้นนี้ค่ะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยอันนี้คือกุมภกันเนี่ยค่ะ ยาวอย่างนี้เลยค่ะเป็นตัด กอเขาแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะเพราะเขาย้วยละ ยายจะตัดกอเขาแล้วก็ ดูแลฟื้นฟูเขาใหม่ค่ะ เขามีหูด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ใต้ใบเนี่ย สีสันลายเขาสวยดีค่ะกุมภกันเนี่ยสมชื่อเขาเลย หนุมานจองถนนนี่ก็อาการเดียวกันเลยค่ะ เราก็ต้องปรับปรุงฟื้นฟูเขาไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมบอนสีในบ้านกันแต่เพียงเท่านี้อัปเดตให้ชมการเปลี่ยนแปลงกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้สวัสดีค่ะ